ข่าวกิจกรรมนิสิตวนบโฮมแห่งเก็บถั่วลิสง เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นิสิตมหาวิชารามนาวาบุญนิยม หรือวนบสามกลุ่ม คือกลุ่มแสงอรุณเจ็ด กลุ่มเฝ้าแนและกลุ่มไม่มี ได้เดินทางไปแปลงเกษตรบนที่ดินของลุงหนึ่งพุทธวิมุตตินันท์ บ้านวังกลางหุง ตำบลบุ่งไหม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเก็บผลผลิตถั่วลิสง บนเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่ ถั่วลิสงที่ปลูกนี้เริ่มปลูกเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยทำการปักเสาขึงเชือกให้เป็นแนว แล้วใช้รถหยอดเมล็ด มีระยะห่างหลุมละ ยี่สิบ เซนติเมตร แต่ละแถวห่างกัน ห้าสิบ เซนติเมตร แต่ละหลุมมีเมล็ดถั่ว สอง เมล็ด ปัญหาหลังจากการหยอด คือมีไก่มาคุ้ยจะกินเมล็ดที่หยอด จึงต้องทำการหยอดซ่อม โดยใช้เครื่องหยอดแบบปากเดียว เมื่อกดลงจะมีเหล็กลักษณะคล้ายปากไก่กดลงไปในดิน ให้ลึกประมาณ เจ็ด เซนติเมตร เมื่อปล่อยขึ้นปากเหล็กจะอ้า เพื่อเปิดดินและปล่อยเมล็ดถั่วลงไป ซึ่งการซ่อมถั่วใช้เวลานานกว่าการปลูกถึง สาม เท่า หลังจากนั้นจึงเตรียมการกำจัดวัชพืช ซึ่งอาภรณ์เทพได้ทำรถแถกวัชพืชจำนวนหนึ่งคัน ให้ไปทดลองใช้ และยังทำรถใส่ปุ๋ย เพื่อประหยัดแรงงานในการยกกระสอบปุ๋ยอีกหนึ่งคัน ผลสรุปว่าสามารถกำจัดวัชพืช และใส่ปุ๋ยในแปลงถั่วลิสงได้สะดวกรวดเร็วขึ้น รถที่อาภรณ์เทพทำขึ้น นอกจากช่วยกำจัดวัชพืชแล้วยังช่วยพูนโคน เพื่อเพิ่มจำนวนฝักต่อหลุมได้อีกด้วย ถั่วลิสงที่ปลูกเป็นพันธุ์ที่เหมาะกับการกระเทาะเมล็ดแห้งไว้บริโภค โดยจะนำไปตากที่แพโรงตาก ซึ่งไม่มีมดมารบกวน และที่โรงครัวบ้านราชธานีอโศก ได้เตรียมเครื่องคั่วถั่วไว้แล้ว ถั่วลิสงในแปลงนี้ไม่ได้ต่อระบบน้ำ ใช้เพียงน้ำฝน และความชื้นจากน้ำค้างในช่วงที่ฝนไม่ตก ปกติเกษตรกรที่ปลูกถั่วลิสงไว้จำหน่าย จะได้ปริมาณเมล็ดแห้ง สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ซึ่งแปลงนี้คงได้ไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม แต่ได้ต้นถั่วที่ชาวบวรราชธานีอโศก ช่วยกันบิดฝักออก มาห่มคลุมดินในแปลงสับปะรด ที่ปลูกไว้จำนวน สาม แปลง นอกจากได้ปุ๋ยพืชสดจากต้นถั่วแล้ว จะทดลองดูว่าสามารถควบคุมวัชพืช เพื่อลดแรงงานในการถอนหญ้าได้หรือไม่ เพราะต้นถั่วที่มาห่มคลุมดินจะบังแสง ไม่ให้วัชพืชที่เกิดแล้วเติบโตขึ้น และยังคงรักษาความชื้นให้กับดิน ในช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงวันนี้นิสิตวนบได้มาช่วยกันโฮมแฮง เพื่อเก็บผลผลิตถั่วลิสงที่ปลูกมาได้กว่า หนึ่งร้อย วันแล้ว แม้ผลผลิตจะยังไม่ดี แต่สิ่งที่ได้รับคือความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกัน ผลิตพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ปลอดภัยไร้สารพิษ ด้วยแรงงานของชาวบุญนิยมทุกๆคน เจริญธรรมสำนึกดีครับ